ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ชื่นชมหน่วยงานและประชาชน
อือฮึ
ทำให้องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ยกย่องไทยเป็นประเทศต้นแบบในการรับมือโรคโควิด
ครับ
-19 อันดับ 3 ของโลกค่ะพี่เฟิร์ส
อันดับ 3เลยนะครับอืม
ใช่ค่ะระดับโลกเลยนะคุณผู้ฟัง
ครับ
200 กว่าประเทศเขตการปกครองเนี่ยนะคะ เราเป็นอันดับ 3 ของโลก เรื่องนี้โฆษกรัฐบาลค่ะ คุณธนกรวังบุญคงชนะออกมาเปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ชื่นชมและขอบคุณหน่วยงานทุกภาคส่วนและประชาชนค่ะ ที่ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติตาม มาตรการป้องกันโควิด -19 ส่งผลให้องค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO WHO นี่แหละค่ะเลือกประเทศไทยให้เป็นประเทศต้นแบบลำดับที่
ครับ
3 ของโลก ในการรับมือการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี
ครับ
นะคะ แล้วก็โดยคณะผู้เชี่ยวชาญองค์การอนามัยโลกและทีมประเทศไทยพบนะคะว่าประเทศไทยของเราค่ะ มีการบริหารจัดการตอบโต้ภาวะฉุกเฉินด้านสาธารณสุขกรณีโควิด -19 มีความยืดหยุ่น ปรับตัวไปตามสถานการณ์ และก็เน้นการปฏิบัติได้จริง ไปพบปัจจัยสำคัญก็คือมีการสนับสนุนโดยผู้บริหารระดับสูงนะคะที่กำหนดนโยบายประเทศ
อือฮึ
ระบบสาธารณสุขไทยมีความเข้มแข็งจากการลงทุนในระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า และระบบประถมภูมิมาอย่างต่อเนื่อง เรียกว่ากว่า 4 ทศวรรษนะคะ มีความร่วมมือเชื่อมต่อทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชนประชาสังคม และภาคการศึกษารวมถึงนี่เลยฮีโร่อสม
ครับ อื้อฮือ
นะคะ มีความร่วมมือกันนะคะ มีกระบวนการสร้างการมีส่วนร่วมกับประชาชนและชุมชน และมีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนวัตกรรม และการวิจัยเพื่อการตัดสินใจบนพื้นฐานข้อมูล ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ย้ำนะคะ คุณผู้ฟังผู้ชมว่า ไม่ใช่ความสำเร็จของรัฐบาลเพียงเท่านั้น แต่เป็นความสำเร็จที่ร่วมกันทุกภาคส่วน และที่สำคัญค่ะท่านนายกบอกว่าเป็นผลมาจากการได้รับความร่วมมือที่ดีจากประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ท่านก็ขอทุกคนอย่าเพิ่งประมาท ยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 เพื่อให้ไทยเรากลับเข้าสู่สถานการณ์ปกติโดยเร็วค่ะ
ครับ